ฉันคือเด็กเลี้ยงแกะวันนี้ฉันจะมาหลอกชาวบ้านว่ามีหมาป่ามากินแกะของฉันเริ่มเลย ช่วยด้วยช่วยด้วยมีหมาป่ามากินแกะผม
เหนื่อย
มาแล้วมาแล้วไหนหมาป่าไหนล่ะ
อุ้ย
ฮ่าฮ่าผมหลอกคุณอ้อมืดแล้วสินะไปนอนดีกว่า
นิทานอะไรวะเนี่ย มีปืนด้วย
เฮ้ยเจ้าเด็กแสบไปนอนแล้ว
เด็กมีปืนด้วย what the fuck
วันต่อ มาจริงๆขี้เกียจรอมันเช้าอ่ะโอเคโอเค เช้าแล้วสินะจริงๆไม่เช้านะไปหลอกชาวบ้านอีกช่วยด้วยช่วยด้วย
ปืนที่เลย
มีหมาป่ามากินแกะ
เดี๋ยวโกเดี๋ยวคอแตกหรอก
มาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้วไม่เห็นมีหมาป่าเลย
นี่คือนิทานเด็กเลี้ยงแกะเวอร์ชั่นกูตีน
ฮ่าฮ่าฮ่าคุณโดนหลอกกลับดีกว่า
มั้งนะ เด็กอะไรมีปืนมีระเบิดกด
เฮ้นั่นอะไรน่ะ
เด็กอะไรมีปืนมีระเบิด
โอ้ไม่นั่นหมาป่านี่
นี่มันเด็กเถื่อน เด็กเถื่อน อันนี้
โอ้ไม่นั่นมันหมาป่านี่มันกำลังหิวอยู่เลย
อันนี้หมาป่าแบบ หมาป่า EXE นี่น่าจะเป็นนิทานเด็กเลี้ยงแกะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยหมามันจะมากินแกะผม
เวอร์ชัน EXE ครับ อ้อมไป
ฉันไม่เชื่อหรอกแกเพิ่งหลอกฉันเมื่อกี้ โอ้ไม่คราวนี้ของจริงนะครับเรารีบกลับไปดูแกก่อน
ไอ้คุณลุง ไม่ควรจะคุณลุงไม่ควรจะไปเชื่อเด็กคนนี้นะดูสิเขามีปืนด้วยเนี่ยเขามีปืนระเบิดแล้วก็ปืนกล
นอนแล้ว
เขามีปืนลูกซองแล้วก็เงินที่
วันต่อมาจริงๆขี้เกียจ รอมันเช้าอ่ะโอ
เพิ่งปล้นมานะครับ
เคโอเค
ลุงอย่าไปเชื่อใจไอ้เด็กนี่ไอ้เด็กหัวแดง
เช้าแล้วสินะจริงๆไม่เช้านะ ไปหลอกชาวบ้าน
ลุงอย่าไปเชื่อมันนะมันมีปืนมีระเบิดเข้าใจไหมฮะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
จบแล้ว แฮปปี้บูมหนอกกระทุ่ม